อาตมาอยากจะบอกว่า ช่วงมันมีวิกฤตมีความทุกข์ คนเราก็ต้องคิดหาทางออกขายอะไรไม่ได้ลองนึกที่ว่าจะผลิตอะไรให้ออกมาขายได้ เอาเถอะมันการส่งเสริมผู้ผลิตผู้ทำผู้นำผู้ให้ ผู้เสนอ ดีกว่าไปบล็อก อย่าให้ใครคิดนะคิดผิดอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้ก็มันมีแรงปะทะกันสองฝ่าย ฝ่ายชื่นชอบกับพวกวัยรุ่น ได้กินขนมแปลกๆ <laughs> ส่วนฝ่ายพระเครื่องชมรมพระเครื่องพวกที่ถือว่า พวกนี้ลบหลู่สิ่งที่เขาถือว่า เป็นมงคลน่ะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค รายการสนทนาการบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรม วันนี้เรามีทั้ง การบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรมครบถ้วนเลยครับหลวงพ่อครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณครับ
เจริญพร
นะหลวงพ่อผมทราบว่าวันนี้หลวงพ่อคิวแน่นมากเลยฮะ มานี่วันนี้รอนานมากเลยครับหลวงพ่อเพราะว่ามีนักข่าวสัมภาษณ์หลวงพ่อหลายช่องเหลือเกิน เป็นเพราะว่า
ช่วงนี้เหมือนกระสุนตก
<laughs> หลายเรื่องด้วยนะฮะหลวงพ่อเข้ามาหลายเรื่องด้วย พ่อครับ เวลาคำว่ากระสุนตกเนี่ยเป็นคำเดียวกับเวลามีคนมาดินทาเราไหมครับ
คล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆไหมฮะ
คล้าย
ตอนนี้เวลาเราทำช่องนี้นะฮะหลวงพ่อกัลยาโณโอเคอะก็ต้องยอมรับนะหลวงพ่อ มีข้อดีก็คือโอ้คนดูเยอะจัง ก็มีข้อเสียนะฮะ คนชมก็เยอะ คนว่าก็เยอะนะฮะหลวงพ่อ
อืม
<laughs> เพราะว่ามีคนดูเยอะขึ้น
ใช่
นะฮะทีนี้ เอาเป็นว่าคนชมก็ เราก็ดีใจนะ คนว่าเราก็มาปรับปรุงแต่มีคำถามถามหลวงพ่อครับ จะเหมือนท่านนายกไหมครับ ตอนนี้มีคนดินทาฮะหลวงพ่อ
เออ
แล้วหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อเป็นนายกถูกดินทาอย่างนี้จะทำยังไงครับ
โอ้ยเราต้องคิดว่ายังดีไม่โดนปรับท่านท่านนายกโดนปรับทั้ง หกพัน ทั้งโดนนินทาทั้งโดนปรับ ของเราเนี่ยคุณก็อาจจะโดนบ้างแต่คุณก็ยังไม่โดนปรับ
ยังไม่โดนปรับ ผมบอกโลกในแง่ดีคือโชคดีนะเนี่ย
ใช่
โดนว่าอย่างเดียวยังไม่โดนปรับเงินนะฮะ
ใช่ ใช่
เอ่อท่านนายกแซวเล่นนะฮะบอก
เขามีคำโบราณเคยได้ยินไหม
ครับ ครับ
อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำมันไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้พระปฏิมากรเนี่ยก็ยังมีมนทิน อันคนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา
โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องรับได้โลกใบนี้มีทั้งได้ทั้งเสียทั้งบวกทั้งลบสมหวังสิทธิ์ผิดหวังแพ้ชนะเป็นธรรมดา
เรียก โอ้ขนาดพุทธองค์ยังมีคนนินทาเพราะฉะนั้นอย่าไปถึงกับ
ใช่ ใช่ใช่
กังวลบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่แต่ท่านนายกบอกว่าไม่ได้ละคนที่นินทาเนี่ยตอนนี้ดู Facebook อยู่ตลอดฮะใครนินทานายกเดี๋ยวมีปรับคอรอมอนะฮะหลวงพ่อ
อ้าวนี่แสดงว่า คนกันเองอะสิ
<laughs> อันนี้ถือว่าไม่เป็นคำถามแล้วกันนะหลวงพ่อเป็นเป็นคำบ่นปรารภแล้วกันนะหลวงพ่อ
ใช่
หลวงพ่อครับมีมีมีเรื่องเอาเป็นว่าการบ้านการเมืองและศีลธรรมเนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่งแหม เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ในแง่ที่ว่า คิดต่างๆนานาได้ไม่เหมือนกันเลยฮะหลวงพ่อครับ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องฮะ ผมต้องถามหลวงพ่อตามตรงเลยว่าเมื่อก่อนหลวงวัดสวนแก้วนี่มีสโลแกนอยู่อันหนึ่ง ตั้งแต่สมัยทำสื่อหลายๆหลายๆสื่อที่หลวงพ่อเคยเขียนไปเขาบอกว่า ตรงเนี้ยไม่มีเรื่องพระเครื่องฮะมีแต่เรื่องพระพยอม <laughs> นะฮะไม่มีพระเครื่องมีแต่เรื่องพระธรรม
พระธรรม
วันนี้ มีพระเครื่องที่เป็นเหมือนพระเครื่องนะฮะกลายไปเป็นขนมอาลัวฮะหลวงพ่อ
อืม เอาละ
หลวงพ่อมองประเด็นนี้ยังไงครับ
ก็ความคิดอ่านนะ อาตมาอยากจะบอกว่า ช่วงมันมีวิกฤตมีความทุกข์ คนเราก็ต้องคิดหาทางออกขายอะไรไม่ได้ลองนึกที่ว่าจะผลิตอะไรให้ออกมาขายได้ เอาเถอะมันการส่งเสริมผู้ผลิตผู้ทำผู้นำผู้ให้ ผู้เสนอ ดีกว่าไปบล็อก อย่าให้ใครคิดนะคิดผิดอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้ก็มันมีแรงปะทะกันสองฝ่าย ฝ่ายชื่นชอบกับพวกวัยรุ่น ได้กินขนมแปลกๆ
<laughs>
ส่วนฝ่ายพระเครื่องชมรมพระเครื่องพวกที่ถือว่า พวกนี้ลบหลู่สิ่งที่เขาถือว่า เป็นมงคลน่ะ
อืม
ก็อาจจะเกิดแรงปะทะกันบ้าง แต่เอาเถอะ ฝ่ายผลิตก็ขอโทษไวๆ ฝ่ายที่ผิดแหงมองหมองใจก็ให้อภัยเร็วๆ
อืม
อย่าไปบล็อกความคิดกันเลย ถ้าบล็อกความคิดกันแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคนไทยสิ้นคิด
อืม
คิดออกมาผิดหรือถูก
อืม
แล้วค่อยๆมาแก้ไขการปรับปรุงกัน ดีกว่าอยู่อย่างคนไม่คิดหรือสิ้นคิด
โอ้
เพราะนั้นการคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าไปห้ามความคิดทุกอย่างทุกเรื่อง ถ้าคิดสามเรื่องเนี่ยอย่าห้ามนะให้คิดเถอะ คิดให้เพื่อนมนุษย์เป็นสุข อย่าให้เพื่อนมนุษย์อยู่ในลำบากเลย สองคิดให้อภัยไม่ผูกใจเจ็บไม่พยาบาทสามคิดออกจากกามารมณ์ ไม่จกตกจมอยู่กับเรื่องเนื้อหนังเนี่ย คอยคิดไปบ่อยๆ อันนี้จะดีขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องคิดทำมาหากินกันนะ ก็ขอฝากนิดเดียว หากินอย่าไปหากรรมหาโกงหาเวรกันแล้วกัน หากินต้องไม่ให้เขาตำหนิติเตียน อาจจะตำหนิติเตียนก็อย่าให้ถึงขั้น ผิดกฎหมาย
อืม
ผิดศีลธรรม
อืม
เรื่องทำขนมเนี่ย คงไม่ผิดกฎหมาย คงไม่ถึงขั้นผิดศีลธรรม
อืม
แต่อาจจะเป็นเรื่องโลกตำหนิติเตียน
อืม
ของกลุ่มหนึ่งฝ่ายหนึ่ง เป็นธรรมดา
อย่างหลวงพ่ออย่างหลวงพ่อมองว่าเป็นเรื่องของการสัมมาอาชีพใช่ไหมแต่ว่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไหมอะว่าถ้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเอ้ยจะผมเรียกธุรกิจได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมกลายเป็นพูดผิดอีกธุรกิจ
เมื่อเขา ใช่ใช่
พระเครื่องที่เป็นธุรกิจไหมหลวงพ่อโทษที
ก็เป็นธุรกิจ
เป็นเป็นนะฮะ
ใช่ขนมก็เป็นธุรกิจ
อันนี้หลวงพ่อพูดนะผมไม่ได้พูดนะ
ใช่
<laughs> นะฮะขนมก็เป็นธุรกิจ
ใช่
อืม
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยพระเครื่องเป็นธุรกิจชัดเจนขึ้น
ฮะ
แต่ถ้าในอดีตนะ สมัยนู้นนะ
ครับ
เขาทำเพื่ออนุเคราะห์กันด้วยเมตตากัน
อ่า
อาจารย์กสิทธิ์ให้กันไว้เพื่อระลึกถึงกัน สมัยนั้นมันไม่มีค่าเช่า ไม่มีชมรมพระเครื่อง
อ๋อ
ไม่มีแผง ไม่มีราคาเดี๋ยวนี้มาตั้งเป็นจภาคี
อืม
พระห้าองค์เนี่ย ตั้งแต่สมเด็จ
อืม
นางพญา ต่างๆนานาเนี่ย แต่ไม่รู้นะ อารัวเนี่ย เขาทำครบ เป็นจภาคีหรือเปล่า
<laughs> นั่นสินะไม่ทันสังเกต
<laughs> แต่แต่ว่ามีสมเด็จแน่นอน
ฮะฮะ
ตอนนี้ไอ้เรื่องที่มันเกิดเนี่ยนะ มันเกิดตรงที่ว่า ดันผ่าไปให้ สัตว์กินน่ะไปให้สุนัขกินน่ะ
อ๋ออืม
เออแต่นี่แล้วก็ดันพูดขำสนุกกัน
อืมอืม
เอ้ยมึงนี่วาสนาสูงได้กินสมเด็จไปองค์หนึ่งแล้ว เอาไปยื่นให้สุนัขกิน
อื
แล้วไปพูดเล่นกันนะ
ม อ๋อก็
อันนี้เห็นแว่วๆมาว่า กระเทือนใจผู้ใหญ่อะ
อ๋ออาจจะมองเป็นเรื่องของที่ต่ำที่สูงอะไรงั้นไปอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ อาจจะแม้มึงโบราณก็ว่าอะไรนะ อย่าดึงฟ้าต่ำอย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดินคืออย่าเอาเรื่อง ที่เขาถือว่าเป็นมงคลเนี่ยมากดมาขยี้มาทับหัวใจเขาอะ
อ่าอ่า
แต่ว่าเรื่องนี้สำหรับจะมาก็ มองคล้ายๆกับท่าน มหาไพรวัลย์
ฮะ
แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าไม่ว่า สำนักพุทธนะ
ฮะฮะ
เพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรกัน
อืมอืมอืมทีนี้หลวงพ่อเมื่อกี้หลวงพ่อพูดมันมีประเด็นที่เออผมฟังแล้วผมก็คิดตามไปด้วย มันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องของ ภาษาอังกฤษเรียก creative creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์หลวงพ่อบอกมีความคิดสร้างสรรค์ของคนเข้ามาแล้วเราอย่าไปปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์
ตามคิด อย่าไปล็อกเขาซะ เดี๋ยวเขาเลิกเขาเลิกคิดหรือเขาไม่กล้าคิด คนไทยจะกลายเป็นคนสิ้นคิดไป
อืม
เพราะนั้นจังหวะไหนที่เขาคิดอะไรมาแปลกๆถ้าเห็นว่ามันล่วงล้ำก้ำเกินก็แค่ติงๆน้อยๆอย่าไปด่าไปว่าอย่าไปเอาเป็นเอาตาย
อ่า
กับผู้ที่คิดแบบนี้เลย
อืมหลวงพ่อเคยยกตัวอย่างอย่างหลวงพ่อเคยไปดูงานประเทศอิสราเอลมาผมจำได้หลวงพ่อพูดถึงอิสราเอลในเรื่องของวิธีคิดนี่ยังไงครับ
โอ้เขาบอกอย่างนี้นะทำไมคนอิสราเอลถึงคิดเก่งสมองดี ก็เพราะว่าเขาอยู่ในภาวะยากลำบาก
อ่า
ไอ้โควิดครั้งนี้นะมันก็ทำให้หากินลำบากค้าขายอะไรยากนั้นคิดทำอะไรที่มันจะขายได้ ก็ต้องกระตุ้นความคิดนี้ออกมา
อืมอืม
คนในโลกนี้เขาบอกสมองเยี่ยมอยู่ที่ คนยิวหรืออิสราเอล
อ่า
เขาบอกชนะเลิศตั้งกี่อย่างนะรู้จำไม่ผิดนะห้าอย่าง ลบกันเนี่ย อาหรับลุมหกต่อหนึ่ง อิสราเอลชนะ สองการค้าการขายเนี่ย อิสราเอลนี่ขายทั้งโลก ไม่มาแบกกระดินขายริมทางโชห่วยอะไรแบบเรา
อืม อืม
เขาขายแบบระบบ center เลยสูงเลย สามการเกษตรโอ้ไม่น่าเชื่อ อาตมาไปดูการเกษตรเขาแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามะม่วงนี่ร่วงหล่น งดงามกล้วยกล้วยหอมนี่นะเครือนึงนี่คนอีสานแข็งแรงนะ
อ่ะ อ่ะ
ตัดคนเดียวไม่ได้เครือเครือจะทับตาย
อ๋อ อืม
เพราะเครือเดียวยี่สิบกว่าหวี
โอ
บ้าน้เราห้าหวีหกหวีเอง
ที่หลวงพ่อพูดนี่คือประเทศทะเลทราย
ทะเลทราย
อืม
ไปเห็นมาแล้วเห็นกระตามาไปสองครั้ง
อืม
แล้วก็เรื่องกู้ภัย ตอน สถานทูตอเมริกาโดนถล่ม
อ่ะ
เขาไปเอาเนี่ยนะ มากู้เขาบอกกู้ได้แม่นยำปลอดภัย
อื
รวดเร็ว
ม
ถูกหลักวิชาการ นั้นอิสราเอลเนี่ย วิจัยเก่งอีก
อ๋อ
ไอ้ทะเลเดดซีเข็มปึ๊ด
ครับ
เขาสามารถเอามาทำปุ๋ย
อ่า
วิจัยมาทำปุ๋ยได้
อืมเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่น่าทำได้
ไม่รู้ว่าจำได้ถ้าจำจำไม่ผิดนะห้าหกอย่างอิสราเอลคว้าไปครองตำแหน่ง
อืม
อันดับหนึ่งของโลก
อันนี้อันที่หลวงพ่อพูดนี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการแล้วก็เทคโนโลยีนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับ
ใช่แต่แต่ขอ
<laughs> ต้องบอกไว้ก่อน
ขอนิดเดียว
ฮะ
พี่น้องชาวกรุงเทพและนนทบุรีแล้วว่าแรกแรกเนี้ยปริมณฑลเนี่ย ระวังนะลูกหลานท่านท่านไม่เติมความลำบากให้เขาได้รับบ้าง ท่านไม่เติมความอดกลั้นอดทนให้เขาได้รับบ้าง เขาจะกลายเป็นคนคิดไม่เป็นคิดสั้น อาตมาได้เห็นแล้ว เด็กมาจากดอย มาทำงานช่วงโรงเรียนปิดเทอมก็เด็กกรุงเทพมาทำ เยาะแยะอ้อแอ ทำไม่เป็น แล้วก็ ทะเลาะกับเพื่อนเลย
อืม
เหนื่อยงานไม่เท่าไหร่เหนื่อยทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อน
<laughs>
แล้วทำสองสามวัน กลับบ้าน พ่อแม่ก็อยากให้มาหาประสบการณ์
อืม
แต่ลูกไม่เอา
อืม
และพ่อแม่ที่มีลูกน้อย ก็จะละแหมอยากจะเลี้ยงลูกไว้ไข่ในหินนะ
ครับ
กระทบกระทั่งอะไรไม่ได้แล้วลูกของท่านจะเปราะบาง แล้วจะไม่มีแนวความคิดออกจากความยากจน
อืม
เพราะสบาย
อ่า
แล้วยิ่งมาเจอขอไปอันนี้ไม่ได้ยุ่งการเมืองนะ มาเจอนโยบาย ของใครก็แล้วแต่ ที่บริหารประเทศ
ฮะ
แจกแจกประชานิยม
ฮะ
อะไรนิยมนิยมกันเนี่ย
ฮะแต่เดี๋ยวนี้ชื่อประชารัฐแล้วครับ
ประชารัฐ
<laughs> ผมชี้นำนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมขออภัยครับ
เนี่ย ก็ตอนนี้ก็เลยกลายแจกแจกแจก
ฮะ
อะไรแจกนี่มันจำเป็นบางช่วง ถ้าไม่แจก มันก็จะจ่อยหนักไปอีก
อืม
แต่ว่าแจกต้องดู และมีวิธีแจกที่ดีอย่างที่เขาบอก อย่าไปแจกปลาให้เขากินนะ มันต้องแจกเบ็ดแจกเหยื่อแจกพันปลา
อ่า อืม
ให้เขาไปเลี้ยง
อืม
และให้เขาได้กินปลา ไม่งั้นก็ แหมไม่ใช่ให้ปลาอย่างเดียวนะแกงให้เสร็จนี่
<laughs>
ชนะทุกรอบ คนละครึ่งก็ไม่รู้ ก็ก็คิดดูแล้วกันอย่าปล่อยให้ สบายกันเกินไป
อืม
ไม่เติมความลำบาก เราจะคิดไม่เป็นเหมือนอิสราเอลแน่นอน
อืม
ถ้าเราอยู่สบาย
อืม
ก็เพราะเขาเป็นทะเลทรายเขาอยู่ลำบากและเขาโดนสงคราม
อืม โอ้
แทบล้างเผ่าพันธุ์น่ะ
อืม
ฮิตเลอร์เล่นเขาน่ะ
ฮะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาเลยรักชาติ
อืม
เขาเลยสามัคคีกัน
อืม
เขาไม่ค่อยมีเรื่อง ที่จะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเพราะเขาเจ็บช้ำ
อืม
บอบช้ำ มาเยอะ เราเนี่ยไม่ค่อยได้โดน ก็เลยทำให้ใจเสาะเปราะบางท้อแท้อ่อนแอ แล้วก็น้อยใจเก่ง พอโดนว่าโดนนี้ได้ไปแล้ว
อืม อันนี้อันนี้หลวงพ่อพูดทั่วไปไม่ได้พูดถึงท่านนายกใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> พูดถึงว่าคนทั่วไปคนไทยเป็นอย่างนั้นอ่าฮะอืม
ใช่คนไทยทั่วไป โดยเฉพาะปริมณฑล
อืม
กรุงเทพปริมณฑลเลี้ยงลูกกันใจเสาะเปราะบาง
อืม
อ่อนแอมาก ต่างกับเด็ก เรียกว่า แหมจะพูดว่าฟ้ากับเหวก็เกินไป
อืมอืม
เด็กบนเขานะ
ครับ
สามคนเด็กกรุงเทพทำสิบคน สู้สามคนไม่ได้
อืม
มันขนเสร็จก่อนไอเด็กกรุงเทพยังมัวเถียงอยู่นั่นน่ะ มัวนั่งบ่นนั่งเหนื่อย ไอ้นู่นเสร็จแล้ว
แสดง แสดงว่าสิ่งแวดล้อมหรือความทุรกันดารบางเรื่องก็สร้างสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาได้ใช่ไหม
สร้างสรรค์ ใช่ พุทธเจ้าถึงบอกว่า
ครับ
ทุกข์เป็นเหตุให้เกิดศรัทธา ท่านวอพูดไว้ดีมาก
ฮะ
ทุกข์มีเราเรียนรู้ไม่ใช่มีเราจมอยู่กับมัน
อ่าเพราะฉะนั้นการเป็นทุกข์นี่ถ้ามองโลกในแง่ดีก็คือเอาไว้เรียนรู้ก็ได้
ใช่เป็นบทเรียน
อืมฮึอืมฮึอย่างอย่างเมื่อกี้ผมพ่อพูดเนี่ยคำว่ามีวิธีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็มีศิลปินหลายคนนะหลวงพ่อที่คิดภาพดีๆออกมาได้ในช่วงที่ยากลำบากนะ
ใช่ใช่
ช่วงอิ่มท้องสบายนี่วาดอะไรไม่ได้นะคิดไม่ออก
ใช่
<laughs> จะคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่ทราบ
ใช่
หลวงพ่อครับนิดนึงนะฮะพอพูดเรื่องพระเครื่องพูดเรื่องอาลัวเมื่อกี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงเรื่องนึงที่หลวงพ่อ เรียกว่าเคยมาก่อนการครั้งหนึ่งนะฮะครั้งนั้นก็เกิดเรื่องคล้ายๆกันนะหลวงพ่อจำได้ไหมฮะหลวงพ่อเรื่องอะไร
ใช่ ได้ชุดเอที่จตุคามรามเทพกำลังบึ้มขึ้นมา
อืม
fever มาก เลยไปคุยกับหลวงพ่อปัญญาตอนนั้น
ครับ
หลวงพ่อ เอ๊ะเขาสร้างอะไรมาบังพุทธเจ้ากันเยอะเหลือเกินเนี่ยทำไงดี เอ๊ะแล้วคุณทำไมไม่ช่วยคิด สอนอะไรเขาบ้างอ่ะ ก็ตอนนั้นคุณก็มาช่วยคิดอ่ะ บอกว่าเอ๊ะทำไงดี
แบบผมพยายามไม่ออกชื่อนะหลวงพ่อ
ก็เลยออก ออกจตุคาม
<laughs> ฮะ
ก็เลยออกจตุคาม
ฮะ
แม่ชุดนั้นเนี่ยดังระเบิดจำได้ไหมคนมาเข้าคิวซื้อเนี่ยผลิตไม่ทันบรรจุไม่ทัน
ฮะ ผมผมผมจำได้มากผมจำได้มากกว่านั้นหลวงพ่อจำว่ามีเสียงปืนด้วยตอนกลางคืน
แต่ วูบเดียวนะ ใช่
<laughs> เอาเอาเอาเรื่องคนมาซื้อของก็รู้
มีคนขู่มาจากนคร เพราะว่าคนที่เขาแค้นที่สุดก็คือคนนคร
<laughs> ฮะ อืม
เพราะรายได้เป็นหมื่นล้าน เข้านครช่วงนั้น แล้วอาตมาเหมือนจะไปทุบหม้อข้าวเขาอะ
ที่
แต่ที่จริงเจตนาเราอะนะ เราต้องการจะทำให้คนเนี่ยฉุกคิด
อืม
ว่าเอออุอากะสะเนี่ย ทำไมเราไม่เอามาใช้แทนจตุคามรามเทพ เอาความขยันเอาความรักษาทรัพย์ เอาความคบเพื่อนดีเอารู้จักใช้จ่ายไม่เกินรายได้ เนี่ย
อืม
อุอากะสะเนี่ย
ก็คือพูดง่ายๆว่านี่คือคาถามหาเศรษฐีของแท้
ใช่ตอนนั้นเราปั๊มลงไป
<laughs> ไปคุกกี้นะฮะ
โอ้แก
นะฮะ
ของเขาแฝนคอของเรากลืนเข้าคอเลย
ฮะถือถือว่าจริงๆถ้าว่าความความที่เป็นข่าวครั้งครั้งก่อนเนี่ย ถือถือว่าดังมากหลวงพ่อนะถ้าว่าความจริงนะฮะผมอยากให้หลวงพ่อลองเทียบเคียงเทียบเทียบเคียงแบบว่าต่อไปมันจะเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกไหมฮะเพราะว่าอย่างอย่างอาลัวเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่คิด แบบนี้ขึ้นมา ในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่อาอาจจะเป็นเพราะว่าเหรียญที่ทำครั้งนั้นเป็นจตุคามซึ่งไม่อาจจะเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาโดยตรงแต่ครั้งนี้กลายเป็นพระพระเครื่องหลวงพ่อเทียบเคียงเรื่องนี้แล้วแล้วลองเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยครับ
อืม อืม พระคือ ถ้าหากว่า เอาเรื่องความงมงายไร้เหตุผลกัน เรื่องพระเครื่อง ไอ้ไข่ จตุคามรามเทพ แล้วตอนนั้นก็มีอะไรนะตุ๊กตาลูกเทพ
อ๋อ
แล้วก็มีเนี่ย พิฆเนศ ท้าวมหาพรหม
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็ยังมาไพวันว่านะ ก็ผิดเหมือนกันในหลักธรรมคำสอนแต่ทำไมไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบริหารประเทศตำหนิติเตียน
อืม
ก็ มาติเตียนแต่เรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่เรื่องนี้มันก็น่าคิดนะ อยากจะฝากไว้ทั้งสองฝ่าย ผู้ใหญ่ก็อย่าบล็อกความคิดเด็กรุ่นใหม่
อืม
เด็กรุ่นใหม่ก็อย่าถลำ ไม่ฟังผู้ใหญ่เตือน
อ่า
ก็บอกจิ้งจก ทัก เขายังเหลียวดูนะ
อ่า
นั้นถ้าผู้ใหญ่เขาทักก็แต่ดีใจมากที่ทราบข่าวว่าร้านขนมที่ผลิต ก็จะ บอกกับท่าน สำนักพุทธว่าจะไม่ทำแล้ว
คือเขาไม่ดื้อดึง
เขาไม่ดื้อดึง
อืม
เนี่ยไม่ดื้ออย่างเดียวทุกอย่างดีหมด
อืม
นั้นขอให้ เป็นกันอย่างเงี้ยแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ได้ใจนะเพราะเด็กไม่ดื้อนะแม่
อ่า
ไม่คิดอะไรเลย
อ่ะ ก็แสดงว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามองในแง่ดี
ใช่
ก็ต้องมาคิดเหมือนกันว่า เขาเรียกว่าอะไรพุทธพาณิชย์อย่างเช่นพระเครื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่า
ใช่
ถูกทางพุทธศาสนาหรือไม่นะครับ
เออ อันนี้นะ พุทธพาณิชย์ค้าขายอย่างชาวพุทธ โดยอาศัย <laughs> สัญลักษณ์พุทธ กับอาศัยความงมงาย มันคนละเรื่อง
แสดงว่าการมองมุมมุมมองนี่ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่ามีเรื่องแต่เรื่องนี้อาจจะ
มุมมองได้หลายเรื่อง ใช่
ใช้คำเมื่อกี้ที่หลวงพ่อพูดได้ไหมฮะว่าถ้ามันเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์เพื่อการเรียนรู้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
มันเกิดสติปัญญาระดับหนึ่งแหละ
ครับ
ถ้าไม่ทุกข์เนี่ยคนจะไม่ค่อยคิดทำอะไรไม่คิดหาทางออก
อืม
คนไทยเนี่ยก็บอกว่า มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว ช่วงพม่าตีเราเมื่อไหร่แล้วก็เราจะคิดร่วมกันสามัคคีกัน
นะ
สู้พม่าได้แต่พอพม่าไปแล้ว เราก็ไม่ได้คิดป้องกันพม่าแล้ว
นะ
แล้วก็ทะเลาะกันเอง
<laughs> ตอนนี้ไม่กลัวมากๆนะฮะกลัวโควิด
ใช่
กลัวโควิดไม่พอตอนนี้กลัววัคซีนอีก
ใช่ กลัวตอนนี้ยาจะสั่งมาไม่ครบอีก
<laughs> ครับ หลวงพ่อมีอะไรฝาก
แต่ตอนนี้นะ
ฮะฮะ
ขอชื่นชมท่าน ที่เป็นเอกชน
อ่า
ท่านที่เป็นเจ้าสัว ที่คิดช่วยรัฐบาล คิดออกค่านู่นค่านี่ คิดจะไปหาอยู่หายาหาวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ย ช่วยคิดช่วยทำเถอะ นี่ไงเห็นไหม ทุกมาเศรษฐีจึงเกิดศรัทธาอยากช่วยบ้านช่วยเมือง
อืม
เห็นไหม ถ้าทุกไม่มาเศรษฐีก็อาจจะกอบโกยไม่มีการเสียสละ
อืม
เห็นไหมว่าคนไทยเราเนี่ย เวลาทุกข์แล้ว เอาแหละรวมหัวรวมแรงร่วมใจร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหากัน
อืม
แล้วก็สุดท้ายขอฝาก คนที่ยังหัวดื้อ หยุดเถอะ ให้ร่วมไม้ร่วมมือเถอะ
อืม อืม
อย่าดื้อต่อไปเลย อะไรเขาไปกัด ก็ไปดิ้นไปเต้นกันเอาคู่นอนแฟนไปนอน
อ่า อืม
ทำไมอด
อ๋อที่ไปกักตัวโควิดใช่ไหมฮะ
อดใจสักหน่อยไม่ได้เชียวหรือ
อ่าอืมอืม
อดใจสักหน่อยไม่ได้เชียวหรือ
อืม
ห้ามใจไว้บ้าง อย่าเป็นคนน็อตหลุดตะพึด อยากเมื่อไหร่ไปทันที
<laughs>
อยากเมื่อไหร่ไปทันที
อืม
ไปแล้วไม่ไปเปล่าเดี๋ยวเอาอะไรกลับมา ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์นักล่าความสุข ต้องระวังความทุกข์จะตามมาด้วย
อืม เพราะงั้นอย่าไปเข้ากับที่เราเคยพาดหัวของคลิปคราวก่อนๆนู้นนะฮะที่บอกว่าปัญหาอยู่ที่คนรวยความซวยมาลงที่คนจนแต่วันนี้เราต้องชื่นชมนะฮะว่าตอนนี้คนรวยเริ่มออกมาแก้ปัญหา
คนรวยเริ่มคิดดีแล้ว
<laughs> นะฮะ
แต่คนรวยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มต่างกับกลุ่มนู้น
อ๋อฮะ
กลุ่มกลุ่มซอยทองหล่อ
เออคุณผู้ชม ครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อคิดหลายๆเรื่องรวมทั้ง เกี่ยวกับเรื่องย้อนอดีตไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะฮะหลวงพ่อครับพอดีเราไม่ได้พูดเรื่องสังฆทานนานมากเลย นิดหนึ่งได้ไหมหลวงพ่อเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนขายของนะแต่ไม่พูดไม่ได้นะเพราะช่วงเนี้ยเมื่อกี้มาวัดนะวัดเงียบมากเลยครับหลวงพ่อ
โยม เมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ต้องเรียกว่าเขาบอกสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ สถานการณ์ปิดกั้นบุญกุศลไม่ได้ เรามาไม่ได้เราก็ฝากมา อย่างนี้ เขาเรียกเป็นคนหาทางออกในทุกสถานการณ์ได้ ถ้าจนกันได้มาไม่ไปไม่ไปเพราะกลัวแล้ววัดอยู่ไงไม่มีคนทนุบำรุงเลย ก็ขอฝากไว้ด้วย ฝากฝากกันมาเถอะไม่เป็นไรหรอก สมัยตอนที่อาตมาเคยพูดไว้แล้ว ป้าไปวัดแม่ไปทำนา ป้าเดินผ่านกลับมาจากวัด เฮ้ย ป้าเอ้ย พี่เอาบุญมาฝากนะ แม่ยกมือขึ้นสาธุ พอยินดีด้วย แค่นี้ก็ได้บุญแล้วเจริญพร
ครับ กับขอบพระคุณท่านผู้ชมแล้วก็กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งออกไปจาก YouTube นะฮะเดี๋ยวช่วยดูชุดสังฆทานหลังๆว่าที่เรามาถวายแทนท่านนั้นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้บรรยากาศวันนี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าบุญจะถึงไม่ถึงเดี๋ยวหลวงพ่ออธิบายตอนท้ายด้วยนะครับมีช่วงพิเศษนะฮะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิสปาริวารานิ ภิกษุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนภันเต
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สากะรังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะมิจตุจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อครับขอถามหน่อยนะครับปกติ มาทำสังฆทานแล้วจะเห็นภาพ ที่หลวงพ่อรับสังฆทานโดยอย่างน้อยๆใกล้ชิดกว่านี้นะฮะวันนี้มีฉากมากั้นนี่ไม่ทราบว่าว่ากั้นบุญไปด้วยไหมครับ
กันโควิด บุญเนี่ยไม่เป็นไรรอดได้ บุญผ่านได้
<laughs>
บุญไม่มีอะไรติดขัดปันกันขวาง อันนี้ก็ตามสาธารณสุข
ครับ
เราต้องร่วมมือกันนะ ถ้าไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจไปดื้อไปรั้นเขาบอกแนะนำให้ทำอย่างนี้แล้วไม่ทำเนี่ย อาตมาว่าคนไทยเนี่ยเป็นอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสว่าไม่ดื้ออย่างเดียวทุกอย่างดีหมด เขาบอกที่สุ่มเสี่ยงซอยตรงนั้นซอยนี้อย่าไป เราไม่ไปซะมันก็ เขาบอกให้ทำอย่างนี้กันอย่างนี้ถ้าเราทำซะหน่อยมันก็ทำให้เราปลอดภัย อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ไอ้คำนี้ต้องใช้กันได้นะ
อืม
ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ <laughs> กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับ
มันมีทานอยู่สองอย่างเขาเรียกปุคลิกทานหรือเจาะจงเฉพาะองค์นั้นองค์นี้ นี่เรียกว่าทานที่เจาะจงเป็นปุคลิกทานเฉพาะบุคคลหรือองค์ที่เราศรัทธาส่วนสังฆทานเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ในหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าวัดเนี่ยบางทีก็มีอะไร น้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยพระจะมีเวลาไปจิ้มทอดอะไรนักหนาบางเรื่องเกิน เช่นผ้าสบงจีวรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่วัดนี่เยอะมากเหลือเฟือ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้และบางคนก็ขอไป ซื้อมาบางบางเดินผ่านแดดก็หวิวแล้ว ทำแบบออนไลน์อะไรกันเนี่ย เยอะแยะ เดี๋ยวนี้เยอะ เอาละมันทันสมัยทันสถานการณ์เรามาทำสังฆทานแบบชนิดที่ พระต้องการศาสนาต้องมีไม่งั้นมันจะเป็นส่วนเกินมากเกินไปแล้วไร้ประโยชน์คือปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ และความจำเป็นมันก็จากเดิมคิดเป็นเทียนเข้าพรรษาต่อมาเป็นหลอดนีออนต่อมาก็คงจะประยุกต์ไปตามยุคสถานการณ์ แล้วถ้าทำสังฆทาน กับรายการนี้ส่วนหนึ่งมีรายได้จะได้มาจัดมาทำเพราะว่าต้องไงก็ต้องใช้ทุนในการที่จะออกสื่ออะไรต่างๆ แต่ถ้ามีรายได้ก็มาอุปถัมภ์บ้าง เขาเรียกสปอนเซอร์ใช่ไหม ให้รายการตัวเองอยู่ได้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ออกมาแวบเดี๋ยวจอมืดแล้ว ก็เสียโอกาส ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ใช้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ